คนที่อาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกเนี่ยตอนนี้มี3คน คือคนหนึ่งคือเนทันยาฮู อีกคนหนึ่งก็คือเซเลนสกี้และอีกคนคือไล่ชิงเต๋อมันก็จะกลายเป็นสงครามอย่างที่คุณนาวพูดสงครามยืดเยื้อ นะครับแล้วก็เป็นสงครามตัวแทน ก็คือสหรัฐเองก็หนุนอิสราเอลไป อิหร่านกับ อิหร่านเองกับรัสเซียก็หนุนกลุ่มติดอาวุธ ในตะวันออกกลางให้รบกันต่อไปครับแล้วก็มันไม่มีความสงบเกิดขึ้นตะวันออกกลางก็จะยืดเยื้อรบกันยืดเยื้อไปอย่างนั้นอย่างแรกก็คือเรื่องของพลังงาน เพราะอิหร่าน
อันนี้ กระทบกับเศรษฐกิจ
แน่นอนกระทบเศรษฐกิจแน่นอนคืออย่างอิหร่านประกาศแล้วว่าถ้าไปโจมตี nuclear facility เขาอย่างน้อยนะเขายังไม่มีนิวเคลียร์เนี่ย ช่องแคบเฮอร์มุสจะถูกปิดราคาน้ำมันก็จะกระฉูดละ อันนี้กระทบแน่ทางด้านเศรษฐกิจนะครับไม่ต้องพูดถึงการตอบโต้ทางกำลังทหารที่จะตามมาถ้าไปโจมตีเขาก่อนในเรื่องนี้ส่วนว่าจะกระทบกว้างไกลมาไหมเนี่ย คงจะไม่นะครับคิดว่าอย่างนั้นนอกจากจะงัดอาวุธนิวเคลียร์มาใช้
อาจารย์คะถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ยถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแบบนี้เนี่ยเราปิดประตูไปได้เลยไหมคะบอกว่าที่เรากลัวๆกันก่อนหน้านี้ยุคคุณโจไบเดนเนี่ยบอกโอ้โหมันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นหรือเปล่าแต่พอมาปุ๊บนี่เป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาเป็น America First นี่ที่เขาเป็นต้องบอกว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะทุกคนจับจ้องมองกันว่าเขาจะสนับสนุนหรือเปล่าก็กลายเป็นว่าเราปิดประตูไปได้ไหมอาจารย์ไม่มีละสงครามโลกครั้งที่3ไม่ต้องไปกังวลใจ
ผมก็เชื่ออย่างนั้นว่าไอ้ความตึงเครียดหรือความเกรงกลัวที่จะเกิด สงครามโลกเนี่ยมันก็ลดทอนลงแต่มันจะไปเข้มข้นที่สงครามเศรษฐกิจมากขึ้นในยุคทรัมป์ ยกเว้นว่าจะมีการงัดเอานิวเคลียร์มาใช้ที่อิหร่าน ถ้าเกิดประเด็นนั้นขึ้นเนี่ย มันก็ไป ignite เนอะมันไป provoke สงครามนิวเคลียร์ที่อาจจะขยายตัวขึ้นได้ นะครับอย่าลืมว่า ตอนนี้รัสเซียก็จับมือแน่นหนากับเกาหลีเหนือ แล้วก็เกาหลีเหนือก็จะกำลังจับมือแน่นหนากับอิหร่านและรัสเซียด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพลังโดยเฉพาะการที่มีสองประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในมือแล้วก็เผชิญหน้ากับอิสราเอลซึ่งก็มีอาวุธนิวเคลียร์ในมือเนี่ย ตรงนี้จะเป็นอันตรายแต่ว่าถ้าเป็นประเทศใหญ่ๆแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าการตัดสินใจที่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องคิดกันเยอะนะครับเพราะเขามีอะไรจะเสียเยอะแต่ถ้าประเทศที่ไม่มีอะไรจะเสียหรือว่าหลังชนฝาเนี่ย มันทำได้ง่ายนะครับเพราะงั้น อเมริกาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้คือไม่ปล่อยให้อิสราเอลไปอาละวาดอะไรมากมายแล้วหรืองัดเอาอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ อันนี้คือเป็นประเด็นนะครับคือคนที่อาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกเนี่ยตอนนี้มี3คน คือคนหนึ่งคือเนทันยาฮู อีกคนหนึ่งก็คือเซเลนสกี้และอีกคนคือไล่ชิงเต๋อ แต่ว่าถ้าทรัมป์เองมีความตั้งใจที่จะไม่ให้เกิดสงครามเนี่ยแล้วก็เน้นไปทำสงครามเศรษฐกิจแทนเนี่ย ก็พูดได้อย่างที่คุณนาวพูดเลยว่า ไอ้โอกาสที่จะเกิดสงครามโลกหรือสงครามนิวเคลียร์เนี่ยมันลดลงไปเยอะเลยครับ
อืมซึ่งเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่ามันอาจจะสะกิดได้อีกรอบหนึ่งกลับมากังวลว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่าคือถ้าไปโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน
ยังไม่มีอาวุธนิวเคลียร์นี่โรงงานเขาเป็นfacility
ค่ะ
nuclear facility เขายังไม่ได้ทำอาวุธเลยนะ
ก็คือ นะเป็นเหมือนคล้ายๆโรงงานเป็นอุตสาหกรรม
complex ใช่เป็น
ตัวผลิต
ปรมาณูเพื่อสันติ การ
เป็นหัวเนี่ยยังไม่
ยังไม่มีฮะเขา
อืม
พัฒนาคือ ทำ เรียกว่าอะไร สกัดแร่นิวเคลียร์ให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเวลานี้เขาทำได้เกิน 60%ละ ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถจะดัดแปลงทำเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้แต่ว่าในเมื่อ พันธมิตรที่เคยเจรจา JCPOA เนี่ยถอนตัวนี่เขาก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้แต่เขาก็ยินดีให้ IAEA ไปตรวจสอบได้เสมอว่าเขายังไม่ได้ทำอาวุธนิวเคลียร์เขาสกัดแร่ นะครับซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้เพื่อในการใช้ ในพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ที่เขาตั้งเป้าไว้ แต่หากว่ามีการคุกคามเขาอันนั้นแหละเขาอาจจะ มีเงื่อนไขที่สามารถจะไปผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ซึ่ง เจฟฟรีย์แซกหรือว่าเมียร์ไฮเมอร์นี่ก็พูดชัดเจนว่าเขามีขีดความสามารถพอมีนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆพอที่จะพัฒนาได้
อืมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีหัวรบที่เป็นผลิตออกมาเป็นหัว
ยัง
ใช่ไหมเพียงแต่
ยังไม่มียังไม่
มีการผลิตพวกที่เป็น
ยูเรเนียมเขา
ส่วนประกอบ แร่ธาตุแตกต่างเพื่อประกอบเป็นหัว
ใช่ ใช่ยูเรเนียมบริสุทธิ์เขาสามารถสกัดความบริสุทธิ์นี่เกิน
ค่ะ
60%ละครับซึ่งแร่ที่จะทำนิวเคลียร์ตอนนี้ก็มีสองอย่างนะครับแบบฟิชชันนี่ก็คือว่าพลูโตเนียมกับยูเรเนียม
ค่ะ
มีสองชนิดครับ
ค่ะอาจารย์คิดว่าอะไรที่มันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณโดนัลด์ทรัมป์จะตัดสินใจว่าเขาจะ กวาดล้างให้หมดเลยเข้าไปโจมตีถล่มในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตนิวเคลียร์เนี่ยค่ะที่ตอนนี้คืบหน้าไป 60% อะไรจะเป็นจุดตัดสินใจของคุณโดนัลด์ทรัมป์จะทำอย่างนั้น
คือก็แรงกดดันจากรัฐสภามากกว่าเพราะตัวทรัมป์เองเนี่ยคงไม่ยอมที่จะ ไปทำอย่างนั้นนะครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแม้แต่อเมริกาจะลงมือเองเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
facility ทางนิวเคลียร์ของอิหร่านเขากระจายกันอยู่พื้นที่เขากว้างใหญ่ เขาก็หลายส่วนเนี่ยเขาทำใต้ภูเขาอ่ะ มันก็ไม่ใช่จะโจมตีได้ง่ายแม้กระทั่งใช้นิวเคลียร์ก็อาจจะทำลายไม่ได้หมดนะครับ แล้วก็ในระยะสั้นอาจจะทำให้เขาชะงักงันแต่ว่าระยะยาว
อืม
เขาก็ยังสามารถผลิตนิวเคลียร์ได้ ตรงนี้เคยมีการถกกันในการประชุม
ค่ะ
ไอ้ฝ่ายมั่นคงของอเมริกามาแล้ว แม้กระทั่งยุคไบเดน ว่ามันไม่สามารถทำให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ไม่เหมือนกับอิรักที่มีโรงงานอยู่โรงงานเดียวก็ทำลายก็เจ๊งไปละใช่ไหมหรือว่าในซีเรียโรงงาน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ถูกทำลายไปทั้งที่เขาไม่ได้ผิด ระเบิดนิวเคลียร์สักหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้อิหร่านเองเนี่ย facility เหล่านี้เขากระจายกันอยู่หลายที่ เพราะฉะนั้นการโจมตีไม่ใช่ง่าย โดยเฉพาะถ้าเป็นอิสราเอลแล้วไม่มีขีดความสามารถพอที่จะทำถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ทีนี้ถ้าทรัมป์จะดำเนินการตรงนี้ก็ต้องถูกกดดันจากรัฐสภาอย่างเต็มที่และกดดันจากประชาชน ผมเชื่อว่าประชาชนไม่เอาแน่เรื่องนี้เพราะทรัมป์ประกาศแล้วจะสร้างสันติภาพ นะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นรัฐสภาก็ต้องฟังเสียงประชาชนบ้างด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้อิทธิพลของ กระบวนการไซออนิสต์ที่สนับสนุนสมาชิกรัฐสภาอยู่ครับ
อืมค่ะอาจารย์จากนี้ไปนี่อิหร่านนี่เขาจะเหลือข้อต่อรองหรือว่าเหลืออะไรที่จะรับมือกับคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้อีกไหมคะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ดูเหมือนจะเงียบมากๆเลยนะคะความเงียบก็สยบความเคลื่อนไหว <chuckles>
ใช่เขาก็กังวลน่ะเรื่องจริงๆเขาไม่ได้กังวลเรื่องการถูกโจมตีทางนิวเคลียร์เนาะ ผมมองอย่างนี้นะทางกำลังทหารเขากังวลเรื่องถูก โจมตีทางด้านเศรษฐกิจ เพราะอิหร่านปัญหาเศรษฐกิจเขาก็หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรเขาต้องการมาพัฒนาประเทศมากกว่าเพราะงั้นถ้าสงบได้โดยเฉพาะภายใต้ประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยเปเชสกีออนเนี่ยเขาก็เป็นสายนกพิราบอ่ะ
ค่ะ
เขาก็คงจะพยายามเจรจาทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทรัมป์หรือว่าทัศนคติของทรัมป์เหมือนกันต่ออิหร่าน ถ้าทรัมป์เปิดกว้างว่าไม่อยากทำสงครามมีการเจรจาหรือผ่อนปรน โดยเฉพาะไปรื้อฟื้นไอ้ JCPOA ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าอิหร่านเองก็คงลดความเข้มข้นในการสนับสนุนความรุนแรงในตะวันออกกลางลง นะครับเพราะว่าปัญหาภายในประเทศเขาก็มีพอสมควร นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าไปกดดันเขาหลังติดฝา ใช่ไหมเขาก็ต้องทำ ยกเว้นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวนะและอันนี้จะใหญ่โตทีเดียวก็คือ อิสราเอลดำเนินการที่จะ สร้างวิหารโซโลมอนครั้งที่3ขึ้นมาในเยรูซาเล็ม ซึ่งหมายความว่าจะต้องทำลายมัสยิดอัลอักซอและ Dome of Rock ลงมา
อืม
ตรงนี้ถามว่าแล้วกลุ่มประเทศมุสลิมจะว่ายังไงใช่ไหมถ้ามุสลิมลุกฮือขึ้นมา
อืม
รบกับอิสราเอลสหรัฐเองก็ต้องเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้แน่นอน แล้วมันก็จะมี
อืม
มหาอำนาจอื่นๆเข้ามาผสมโรงด้วยเพราะว่ามันหลายประเทศด้วยกันครับ
อืมค่ะอาจารย์คะพออาจารย์พูดถึงประเด็นนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเสริมนิดนึงอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยบุคคล3บุคคลนะคะบุคคล3คนนี่แหละก็คือคุณเนทันยาฮูคุณเบนจามินเนทันยาฮูนะคะซึ่งเป็นผู้นำของอิสราเอลแล้วก็คุณเซเลนสกี้นะคะก็เป็นผู้นำของยูเครนแล้วก็คุณไล่ชิงเต๋ออันนี้ก็ผู้นำของไต้หวันนะคะอาจารย์วิเคราะห์ให้นิดนึงค่ะว่าการตัดสินใจอะไรของเขาเนี่ยที่จะเกิดที่เขาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้การตัดสินใจในมุมไหนคะที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ได้คะ
คือเริ่มจากเซเลนสกี้ก่อนคือเซเลนสกี้ ไม่ยอมที่จะ เข้าเจรจากับรัสเซีย แล้วก็พยายามจะไปก่อวินาศกรรมในดินแดนของรัสเซีย โดยพยายามทำลาย โรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ซาโปริเซียหรือว่าแม้กระทั่งในแคว้นคูชนะครับอันนี้ประเด็นหนึ่งซึ่งถ้าทำอย่างนั้นรัสเซียถือว่า ทำให้เกิดปัญหาทางด้านนิวเคลียร์ก็อาจจะใช้นิวเคลียร์ได้นะครับ อันที่สอง เนทันยาฮู นี่ถ้าเนทันยาฮูไปทำลายมัสยิดอานักซอ และ Dome of Rock นะครับเพื่อโดยข้ออ้างว่าจะไปสร้าง วิหารของโซโลมอนเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือประเทศมุสลิมหลายประเทศอาจจะไม่ยอมอยู่เฉยละ ก็จะต้องเข้ามามีบทบาทนะครับในการจัดการคือก็อาจจะถึงขั้นประกาศสงครามกับอิสราเอล นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย สหรัฐก็ต้องเข้าร่วมหนุนอิสราเอล แล้วมหาอำนาจอื่นที่เป็นพันธมิตรกับกลุ่มประเทศอาหรับหรืออยากมีอิทธิพลในกลุ่มประเทศอาหรับก็ต้องเข้ามามีส่วนด้วยโดยเฉพาะรัสเซีย อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งและโดยเฉพาะ อิสราเอลเนี่ยมีหัวรบนิวเคลียร์ด้วยถ้างัดขึ้นมาใช้เมื่อไหร่ก็มันก็เท่ากับไป ignite นะมือหรือว่า provoke สงครามนิวเคลียร์ให้เกิดขึ้น อันที่สามคุณไล่ชิงเต๋อเนี่ย ถ้าแกประกาศโดยพลการว่าไต้หวันจะเป็นอิสระเนี่ยคิดหรือว่าจีนจะอยู่เฉย
อืม
จีนก็ต้องโจมตีไต้หวันแล้วสหรัฐเองในฐานะพันธมิตรก็คงปล่อยไปได้นะครับในทางการทหารก็ทรัมป์เองก็จะต้องถูกกดดันให้ต้องเข้ามาสนับสนุนหรือว่าป้องกันไต้หวันถึงแม้ว่าทรัมป์จะไม่อยากทำก็ตามไอ้นั่นก็จะทำให้เกิดสงครามใหญ่ แต่ผมก็เชื่อว่า คงใช้วิจารณญาณกันอย่างดีนะคือหมายความว่าประเทศมหาอำนาจเนี่ยที่จะห้ามปรามไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ที่จะ ห้ามปรามเซเลนสกี้หรือห้ามปรามเนทันยาฮูรวมทั้งไล่ชิงเต๋อ ไม่ให้มีพฤติกรรมอย่างดังกล่าวที่ผมพูดถึง ซึ่งก็มีเปอร์เซ็นต์ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับมีเปอร์เซ็นต์ไม่สูงยกเว้นในอิสราเอลเท่านั้นแหละคือในเนทันยาฮูที่แกห้าวมาก แล้วเป้าหมายของเขานี่ก็ต้องการสร้าง The Greater Israel และรวมทั้งการสร้างวิหารโซโลมอนขึ้นมาซึ่งจะต้องไปทำลาย มัสยิดอัลอักซอและ Dome of Rock เพราะว่า ทั้งสองสถานนี้อยู่บนMount Temple นะครับซึ่งเขาอ้างว่าข้างใต้นั้นแหละคือวิหารของโซโลมอนซึ่งไม่มีข้อพิสูจน์ว่ามีหรือไม่มีอย่างไรเพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยมันสะสมเมืองไม่รู้มากี่ยุคกี่สมัยแล้วครับ
อื ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะอาจารย์ประลอง เขาเรียกว่า กำลังกันจริงๆเนี่ยในการรบและจริงๆรบเนี่ยมันไม่รบว่ารุนแรงครั้งเดียวแล้วจบมันรบแบบว่ายืดเยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยประเมินกำลังกันถ้าทางสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมกับอิสราเอลด้วยทางกลุ่มที่ติดอาวุธเนี่ยเขาจะต่อต้านไหวหรือเปล่าคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างที่อาจารย์บอกว่าอิหร่านเนี่ยจริงๆตอนนี้เขาก็เจอกับการเปลี่ยนแปลงเขาพอสมควรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเวลของเขาเอง ที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนจากเรื่องของพลังงาน ที่เป็นจากฟอสซิลเนี่ยสู่พลังงานสะอาดเขาก็ต้องมีการปรับตัวก็พอสมควรอันนี้มัน จะสามารถประลองกำลังกันไหวไหมคะทั้งสองฝ่าย
คือผมเชื่อว่ามหาอำนาจอย่างรัสเซีย ก็คงจะเข้าสนับสนุนอีกด้านหนึ่งคือสงครามมันจะลักษณะเป็นสงครามตัวแทนมากกว่าใช่ไหมจะรบกันยืดเยื้อคือรัสเซียก็คงเข้ามาสนับสนุนทางด้านนี้เพื่อ
อืม
ผ่อนปรนความการเผชิญหน้า ในยูเครนลงให้สงครามมายุ่งอยู่ตรงนี้ นะครับเพราะงั้นรัสเซียเองก็คงต้องให้การสนับสนุนโดยเฉพาะมีพันธมิตรอย่างซีเรียและพันธมิตรอย่างอิหร่านอยู่ นะครับซึ่งที่ได้สัญญาผูกพันแต่ว่าจะเข้ามาดำเนินสงครามโดยตรงเนี่ยรัสเซียคงไม่ทำในตะวันออกกลาง รัสเซียจะทำต่อเพื่อเกิดปัญหาทางด้านที่เผชิญหน้ากับยูเครนมากกว่า
อืม
งั้นเพราะงั้นมันก็จะกลายเป็นสงครามอย่างที่คุณนาวพูดสงครามยืดเยื้อ นะครับแล้วก็เป็นสงครามตัวแทน
อืม
ก็คือสหรัฐเองก็หนุนอิสราเอลไป
ค่ะ
อิหร่านกับ อิหร่านเองกับรัสเซียก็หนุนกลุ่มติดอาวุธ ในตะวันออกกลางให้รบกันต่อไปครับแล้วก็มันไม่มีความสงบเกิดขึ้นตะวันออกกลางก็จะยืดเยื้อรบกันยืดเยื้อไปอย่างนั้น นะครับ
ค่ะ
ราคาน้ำมันก็ขึ้นสหรัฐก็ได้ประโยชน์คือขายทั้งอาวุธก็ได้แล้วก็ยังขายน้ำมันได้ด้วยเพราะว่าราคา มันเกินต้นทุนที่จะผลิตในประเทศจากหินน้ำมัน
อืมค่ะอย่างที่ยันวิเคราะห์ให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เริ่มมาจากปาเลสไตน์ที่เข้าไปกวาดล้างที่ฉนวนกาซานะคะแล้วก็มา เลบานอนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาซีเรียอาจารย์มองว่าก็เป้าหมายถัดไปเป็นเยเมนนะคะอันนั้นเป็นกลุ่มฮูตีที่เขาประจำการอยู่แต่จริงๆแล้วมันจะจบที่เยเมนไหมคะอาจารย์คะหรือว่าความลุกลามมันจะขยายมากกว่า 3-4 ประเทศที่เกิดขึ้น
คือมันไม่จบหรอก อิสราเอลโจมตีก็ไม่ใช่โจมตีครั้งเดียวแล้วมันจบอ่ะ
อืม
มันก็ ต้องโจมตีกันอย่างต่อเนื่องแล้วมันก็ยังมีการตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องแหละ
ค่ะ
ไม่จบอ่ะก็ขนาดเยเมนเนี่ยถูก ซาอุดิอาระเบียและ UAE โจมตีรบมาเป็น10 ปีนะครับโดยอเมริกาก็หนุนทางซาอุดิอาระเบียด้วยหนุน UAE ด้วย ก็ไม่จบไม่สามารถจะยึดประเทศสุดท้ายกลายเป็นฮูตีนั่นแหละยึดประเทศได้กับไล่ตัวแทนจากซาอุดิอาระเบียออกไปด้วยซ้ำนะครับเวลานี้
อืม ค่ะ
ทั้งประเทศเนี่ยก็อยู่ในเงื้อมือของ ฮูตีและพันธมิตรที่ปกครองเยเมนอยู่ถึงแม้เยเมนจะประเทศที่ยากจนประเทศหนึ่งที่สุดในโลกเหมือนกันครับ
อาจารย์ค่ะถ้าทาง ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยก็คืออิสราเอลเนี่ยเขากะกวาดล้างตั้งแต่ปาเลสไตน์มาจนถึงเลบานอนแล้วเข้าซีเรียเดี๋ยวไปเยเมนอีกถ้ามองภาพกันแบบนี้ผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าสมมติว่าเขาขยายอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะทำสงครามเนี้ยขยายประเทศไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับผลกระทบโลกใบนี้ค่ะ
อย่างแรกก็คือเรื่องของพลังงาน เพราะอิหร่าน
อันนี้ กระทบกับเศรษฐกิจ
แน่นอนกระทบเศรษฐกิจแน่นอนคืออย่างอิหร่านประกาศแล้วว่าถ้าไปโจมตี nuclear facility เขาอย่างน้อยนะเขายังไม่มีนิวเคลียร์เนี่ย ช่องแคบเฮอร์มุสจะถูกปิด แต่ไม่ได้หมายความปิดถาวรนะเขาก็ใช้กองกำลังเคลื่อนที่เร็วใช้ทั้งโดรนทั้ง เรือเร็วติดขีปนาวุธเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันกว้างแค่ช่องแคบเฮอร์มุสเนี่ยมันแค่ประมาณ58กิโลเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้กว้างใหญ่เพราะงั้นเรือบรรทุกน้ำมันที่ต้องผ่านคือ1 ใน 3ของน้ำมันในโลกนี้ต้องผ่านช่องแคบเฮอร์มุสเนี่ย ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยก็จะผ่านไม่ได้อะเพราะจะถูกโจมตีอะเรือบรรทุกน้ำมันมันยิ่งเป็นเป้าใหญ่ด้วยวิ่งช้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เรื่องนี้ไม่ยากแต่ก็จะปิดช่องแคบตรงนี้ แล้วก็แบบปราบก็ลำบากเพราะเขาใช้เรือเร็วแบบฮูตีทำอ่ะแล้วก็ใช้โดรนใต้น้ำบ้างอะไรบ้าง ราคาน้ำมันก็จะกระฉูดละ อันนี้กระทบแน่ทางด้านเศรษฐกิจนะครับไม่ต้องพูดถึงการตอบโต้ทางการกำลังทหารที่จะตามมาถ้าไปโจมตีเขาก่อนในเรื่องนี้นะครับ ส่วนประเทศ ในตะวันออกกลางเนี่ยมันก็ระห่ำระสายในอิรัก กองกำลัง ของติดอาวุธอิรักเนี่ย และรวมทั้งอิสลามิกญิฮาดเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวหนักขึ้นเพื่อจัดการกับ ฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพที่อื่นๆอาจจะเกิดการก่อวินาศกรรมฐานทัพในกาตาร์หรือฐานทัพอากาศหรือว่าฐานทัพในฐานทัพเรือในบาเรนก็อาจจะเกิดวินาศกรรมได้เพราะอย่าลืมว่าประชากรชีอะห์เนี่ยในบาเรนเนี่ย
ค่ะ อืม
90% นะครับ
ค่ะ
คนอาหรับคนที่เป็นซุนนีเนี่ยมีเพียง 10% เท่านั้นนะครับก็เป็นผู้ปกครองอันนี้ก็อาจจะเกิดปั่นป่วนและสารสายแล้วก็ สงครามก็จะกระจายอยู่ตรงนั้นอ่ะอิสราเอลเองก็จะไม่ได้เป็นสงบสุขหรอกเพราะว่าก็ต้องภาวะพะวนกับสงครามซึ่งเป็นสงครามยืดเยื้อ เศรษฐกิจอิสราเอลตอนนี้ก็ไม่สู้จะดีก็ต้องกู้เงินมาเรื่อยตอนนี้มูดี้ก็ลดระดับ ความน่าเชื่อถือลงมาพอสมควรในการขายพันธบัตรของอิสราเอล ครับส่วนว่าจะกระทบกว้างไกลมาไหมเนี่ย คงจะไม่นะครับคิดว่าอย่างนั้นนอกจากจะงัดอาวุธนิวเคลียร์มาใช้เท่านั้นเองครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ